เด่นทุ่งทองสิงห์มาวิน
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมาอาทิตย์กว่า
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
สิงห์มาวินแล้ว
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วมั้งที่นั่น
มีชาโดจากเพชรเรียกว่าทัพแก้ว
ผมก็พูดใหญ่ๆงั้นเลยเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
อายุ20ครับ
เราสูงเท่าไหร่
176ได้ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
62 63ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ไม่เข่าครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับกระแสสินเคยเจอกันไหม
ไม่เคยเจอครับ
ไฟแรกเลย
ใช่ครับ
แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ได้ศึกษา
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
มวยฝีมือครับ
แล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ดูก่อนครับ
ค่อยๆไปเรื่อยเนาะ
ใช่ครับ
ยังเปิดโควิดมานี่ได้ต่อยมั้งยัง
ก็ได้ต่อยแล้ว
ไปต่อยที่ไหนมา
ต่อยที่นี่ครับ
ที่นี่ไฟหนึ่งแล้ว
ใช่
วันนั้นเราเจอใคร
เจอกับก้องพิภพชโคงยูครับ
เป็น ไงบ้าง
ชนะครับ
ชนะไปวันนั้นเวทเท่าไหร่
128ครับ
วันนี้ต่อย100
27ครับ
บีบลงมาปอนด์หนึ่ง
ใช่ครับ
มีปัญหาไหมอย่างนี้น้ำหนัก
ไม่ครับ
ถ้าเกิดเข้าไปชั่งนี่จะมาเกินหรือมาขาด
ก็น่าจะมา พอดีนะครับ
คือแบบสบายๆใช่ไหม
ใช่ครับ
อย่างไฟนี้ร่างกายเราเป็นไง
ก็เต็มร้อยครับ
อย่างไฟแล้วร่างกายมันยังแบบเพิ่งเริ่มต้นใช่ไหมแต่อันนี้สบายแล้วขยับมาไฟหนึ่งแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
100% แน่นอนไม่มีอาการบาดเจ็บอะไรทั้งสิ้น
ไม่มีครับ
คือ100เลย เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดได้กี่ไฟแล้วครับประมาณที่ต่อยมา
71ครั้งครับ
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
สงขลา
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ฝากพี่น้องชาวสงขลาช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมครับ
เต็มที่แน่นอนเหมือนเดิมคิดว่าไฟนี้เก็บชัยได้เหมือนเดิมไหม
เก็บใจได้
โอเคขอบใจมากน้องชายครับ